ครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ครับ
เราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ
อืม
แต่ว่า
จริงตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่า
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
เราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่
ก็ปล่อย ไม่ทราบเลยครับทราบพร้อมทุกคนครับ
ทราบแล้ว
ทราบพร้อมทุกคนเลย
อืม
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
พอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่า
ห่วงเขาไหมคะห่วง
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิด ในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ ทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึง
แฟนคลับ คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไร
ตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะเรามีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแบบ
ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนที่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ เห็นใจทั้ง ทุกฝ่ายจริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรพี่ ครับตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมครับหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตาม ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
แอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
ก็เสียดายนะครับก็อยากเจอแฟนคลับด้วยเพราะว่า
ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
จริงๆตัวของเราทั้งคู่ทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรให้ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นในทวิตเตอร์ครับ
Twitter
ตอนนั้นก็ตกใจหมด
ใช่ครับก็เห็นในแท็กขึ้นมาผมก็อ้าวมีเรื่องอะไรกันเงี้ยก็เลยเข้าไปอ่านดูก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยพี่ครับ
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอะได้คุยกันไหมว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จะยังไงต่ออะไรยังไง
จริงๆตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
ตกไปนานแล้วไปนาน
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่พี่บอกไปจริงๆครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวของแฟนคลับเองก็ค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปหาเขายังไงบ้าง
อ๋อ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่เป็นไรครับพวกเรายังอยู่ดีครับ <laughs> เรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างครับแบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับ ครับพี่ ครับ
ซีรีส์ค่ะเปิดกล้องไปแล้วกระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มเปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอ
ครับ
ตั้งแต่วันเปิดกล้องเลย
โห ขึ้น200,000เลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบส่องบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมากตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปถ่ายแล้วแบบมีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองเนี่ยครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริงๆเปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก EP แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำ เพราะบทมันอาจจะต่างจากคุณชาย
character ครับ character ครับแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นแบบการทำงานพี่ฟิล์มก็รู้กันอยู่แล้วเวลาทำก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิมครับก็มีแค่ character ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้นต้องจูนแค่นั้น
มันซีนอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่าไม่เหมือนเดิม
อันนี้ติดตามครับไม่
มันจะเป็นรูป
นี่ต้องรอดูดีกว่า
spoil
มันจะเป็นรูปแบบไหนมันนิดสักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ spoil ครับ ถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์เอง
ไม่บอก
การันตีให้กับทางแฟนคลับยังไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆไหม
ไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เห็นว่าจริงๆเราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนที่อยากรอ
ไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับต้องทำไงอะ
เออ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
ครับ
โอ
เห็นไหมต้อบแทน
ก็อาจจะมีบ้างกำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
เออเออ
นะฮะ
ถอดสองคนก็คูณสอง
เฮ้ย
บางคนเขาจะคูณ 4ก็ได้นะ
ต้องรอดู เฮ้ย
เออ
อ๋อสี่ปลาพอได้ไหมฮะ
โอเคไหม
มีอะไรอีกไหม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อย
เอาฝากมาเลยนี่
ให้แฟนแบบติดตามใครแบบอยากดูความ
รอติด
ครับผม
เรียวคู่เราในการถ่ายทำงานอะไรเงี้ย
ก
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน
็ ครับพี่
Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of Attraction ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็
ส่วนชีวิตส่วนตัวฮะ
มี อีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากเลยนะครับมีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ฟิล์มทำร่วมกันนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่ พูดขึ้นมา
พูดเถอะพูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
นั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
ได้จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะฟิล์มแจมพี่ขอกล้องนี้ลูก